If you get to hear me now. If you get to hear me now.
เมื่อวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา นายทรงพล พูลสวัสดิ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทอง ประสานงานกับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชัณสูตร นายอำเภอสามโก้ นายอำเภอโพธิ์ทอง นายอำเภอแสวงหา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใช้น้ำคลอง 3 ขวา 1 ขวา ตามที่ได้ทำ MOU ร่วมกันไว้ ร่วมหารือแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำให้แก่เกษตรกร เพื่อสามารถทำการเกษตรได้ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลม่วงคัน อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โดยการประชุมครั้งนี้มีนายสำเริง คลองตน นายกเทศมนตรีตำบลม่วงคัน ปลัดอำเภอสามโก้ ปลัดอำเภอแสวงหา ปลัดอำเภอโพธิ์ทอง ผู้แทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน และเกษตรกร ผู้ใช้น้ำคลอง 3 ขวา 1 ขวา ได้ตกลงร่วมกันในการจัดสรรน้ำคลอง 3 ขวา 1 ขวา โดยชลประทานจะเริ่มปล่อยน้ำในวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม 2564 และจะประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรทราบ เพื่อขอความร่วมมือชะลอการใช้น้ำระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 สิงหาคม 2564 เพื่อผลักดันน้ำไปช่วยเกษตรกรทางท้ายคลองก่อน และจะอัดน้ำขึ้นค้างไว้ 20-30 เซนติเมตร แล้วลดลงเหลือ 10 เซนติเมตร โดยให้อำเภอสามโก้ ซึ่งอยู่ท้ายคลองใช้น้ำก่อน จากนั้นจะเป็นอำเภอโพธิ์ทอง และอำเภอแสวงหาตามลำดับ โดยให้ผู้นำแต่ละพื้นที่ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบ เพื่อปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ และบริหารการจัดสรรน้ำในพื้นที่ตนเองต่อไป
ครับผมทรงพล พูลสวัสดิ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทอง มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับเกษตรกรและก็ให้ ผู้รับฟังได้รับรู้ว่าการบริหารจัดการน้ำของ คลองสามฝาหนึ่งฝา สืบเนื่องจาก ตั้งแต่ธันวาปีที่แล้ว ยันจนปัจจุบัน ฝนฟ้าไม่ตกน้ำในคลองนี้ไม่มีเลยนะครับคลองนี้ความยาวประมาณ 18 กิโลเมตร 18 กิโลเมตรเนี่ยน้ำเขาจะให้มาตลอดนะครับ เขาจะเป็นปันเวร 18 กิโลเมตร น้ำจะได้ประมาณสัก 5 กิโลเมตร ไม่เกิน 10 กิโลเมตร พอถึงอำเภอสามโก้ ก็จะหมดจากข้างหน้า ข้างหน้าก็ได้ทำการเกษตรทั้งปี ข้างหลังนี่ก็จะไม่ได้ทำเลยทั้งปี ก็ทางสภาเกษตรก็มีแนวคิดทำ MOU เรื่องการบริหารจัดการน้ำก็ได้มา ก็ได้เชิญนายอำเภอทั้ง 3 อำเภอ อำเภอแสวงหา โพธิ์ทอง และอำเภอสามโก้ และก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเนี่ยมาพูดคุยกันเพื่อจะทำยังไงให้ครั้งท้ายได้น้ำบ้าง ผลสรุปออกมาว่า พอประชุมพูดคุยกันแล้ว ได้มีการตกลงกันว่าน้ำมาประมาณ 7 วัน 2 วันแรกเนี่ยให้น้ำถึงท้ายคลอง แล้ว 2 วันก็ให้ท้ายคลองวิทย์กลางคลองวิทย์และก็ต้นคลองวิทย์ผลสุดท้ายน้ำก็ได้มาอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ การบริหารจัดการเนี้ยอยากให้ทำในรูปแบบของทั้งจังหวัดอ่างทอง สืบเนื่องจากว่าเกษตรกรในจังหวัดอ่างทองเนี่ยคนที่ต้นน้ำจะได้นะทำการเกษตรทั้งปีเลย คนที่ปลายน้ำจะไม่ได้รับน้ำเลย ก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำในการที่การเกษตร คนที่ไม่ได้รับน้ำทั้งปีเขาไม่ได้ทำนาหรือไม่ได้ทำการเกษตรเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินที่จะ ใช้อยู่ใช้กินทุกวันนี้มันก็ไม่มี แต่หนี้สินธกสหนี้สินทุกอย่างหนี้สินกองทุนหมู่บ้านก็ไม่มีปัญญาที่จะใช้ เพราะไม่ได้ทำอาชีพไม่ได้ทำนา แต่คนที่ต้นคลองก็ได้ทำนาทั้งปี ก็เลยเกิดการบริหารจัดการน้ำแบบยั่งยืน อยากให้ทางจังหวัดอ่างทอง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยบริหารจัดการ เพราะอันนี้เป็นต้นแบบที่ทำให้สำเร็จและก็เห็นเป็นรูปธรรมแล้วครับ
เอ้าสายอันละตะวันแททอง และไปฟันเลี่ยมทองมาร้องลำแพนแต่ถิ่นละหากินไกลแด
จากกีฬากินไกลแดน
น แล้วมาอยู่รับแขนรับแพนสวยดี
ลำแค่ละลำแค่สวย
ดีเอ้าละหุ่นเพียนี้มัน
If you get to hear me now. If you get to hear me now.